สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วเนาะมื้อนี้เฮาก็มากดลีกครับเหมือนเดิมครับเปิดขึ้นมาแต้ม พันสองร้อย ก็บ่ต้องตกใจครับผมแม่นครับรีแต้มอีกแล้วรีแต้มครั้งนี้ผมก็บ่เข้าใจนะครับว่าเปหยังคือรีมาเหลือ พันสองร้อย เนาะเมื่อกี้ท็อปเซิร์ฟก็ถูกรีมา พันสองร้อย เหมือนกันครับแสดงว่าเขาน่าจะเปลี่ยนการรีแต้มใหม่นะครับทุกครั้งถ้าเฮาแต้ม พันหกร้อย พันห้าร้อย พันหกร้อย นี่จะเหลืออยู่ พันสี่ร้อย นะครับ พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย พันเก้าร้อย นี่น่าจะเหลืออยู่ พันเจ็ดร้อย อันนี้เล่นรีแต้มเหลือ พันสองร้อย เลยต้องได้เข้าไปอ่านอยู่หน้าเพจแล้วล่ะครับว่าเขาประกาศการเปลี่ยนแปลงรีแต้มลีกคัพแบบใดนะครับในเมื่อมีการรีแต้มแบบนี้นะครับเฮาก็จะกดเจอคนที่เวลน้อยเหมือนกันเนาะแล้วเฮาก็มีโอกาสกดเจอคนที่อาวุธบวกสิบห้าเหมือนกันครับมาลุ้นกันครับว่ามื้อนี้เฮาจะเจออาวุธบวกสิบห้าบ่เนาะเกมแรก turn แรกของการรีแต้มใหม่นะครับผมอ่าปืนใหญ่ฟักทองเพิ่นเล่นผมเนาะผมก็จะเล่นเพิ่นให้เสียมุมคือกันครับผมตาม step เฮานี่ล่ะผู้ใดยิงเฮาเฮาก็ยิงคนนั้นนะครับให้เพิ่นเสียมุมจักหน่อยก็ยังดีเนาะเบิ่งจาก minimap แล้วถึงเฮาจะถูกขุดนะครับก็น่าจะมีโตมังกรอยู่ข้างล่างซอยไว้อยู่ชั้นหนึ่งเนาะยิงกับหลังแบบนี้ก็คือพ้อสมัยหัดยิงใหม่ๆเนาะครับผมเฮาก็จะงงกับลมครับผมเพราะว่าสมองเฮาจะกลับระหว่างเพิ่มหรือลดเนาะตอนนั้นอย่าว่าแต่สมัยนั้นเถาะตอนนี้ก็ยังงงอยู่ครับบางเทื่อเนาะสมองมันก็ยังกลับอยู่ก็เป็นตามเขาเจ้าเว้าล่ะครับผมแฮ่งอายุหลายขึ้นสมองเฮาก็เริ่มช้าเนาะการตัดสินใจก็ช้าขึ้นครับบางเทื่อผมก็บ่ได้คิดว่าเฮาช้าญ้อนว่าเฮาคำนวณช้าดอกครับเป็นญ้อนเฮารอบคอบเกินไปบางเทื่อก็ได้ก็คือกับการเฮาใช้ชีวิตนี่แหละครับก็ต้องตัดสินใจอย่างมีสติรอบคอบครับถึงมันจะช้าแต่มันก็ชัวร์เนาะหมู่เฮาใส่ turn เปลืองมากเลยนะครับโอ้เปิดมาเกมแรกหมู่เฮาก็เล่นของหนักแล้วครับอืมยัดใส่ตัวหลังพร้อมเนาะถ้าเป็นแบบนี้เฮาจะแซ่ตัวหน้าครับบัดนี้เบิ่งจากเลือดแล้วเวลห้าสิบนี่ status น่าจะน้อยกว่าเฮามากๆเลยครับเอ้าคือกด skill ไกลจั่งซั้นน่ะบ่ถูกเจ้าของบ่อืมว่าแล้วแต่เพิ่งรู้เด้ครับว่า skill ไก่เวลายิงถูกเจ้าของแล้วจะบ่ติด critical เมื่อกี้บ่ขึ้นติด critical เนาะเพราะว่าจากที่เราอ่านเบิ่ง skill ไก่นี่จะติด critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะลมเกมนี้แรงมากเลยครับผมว่าแม่นทอร์นาโดแต่ผมเคยเห็นลมประมาณหกนะครับลมหกอะครับเกินไปได้บางเทื่อก็ได้เนาะขึ้นไปสี่แล้วครับผม turn ต่อไปจะบ่ขึ้นเป็นห้าเป็นหกพุ่นบ่นี่ลมแรงแบบนี้เวลายิงมุมสูงแล้วมันจะมักเลยหลังนะครับ turn นี้เราจะเพิ่มเลือดแล้วก็กดบวกสองครับผมปิดฉากตัวหลังเนาะระยะประมาณสิบกว่าๆเนาะตรงกว่าๆนั้นเราก็จะใช้ลม ศูนย์จุดสาม พัดไปนี่แหละครับก็น่าจะถือพอดีนะเปโอเคครับผมส่งเพิ่นไปเก็บวิญญาณแล้วครับผมคนแรกอีกตัวหนึงก็ประมาทบ่ได้นะครับถึกทนหมายถึงตัวละครนะครับผมขนาดเพิ่นเล่นปืนใหญ่ฟักทองเพิ่นยังตีหนักกว่าเฮาเลยนะครับประมาทบ่ได้ครับผมแต่ก็รวมๆได้จักหน่อยอยู่เนาะเพราะว่าเฮาก็สองรุมหนึ่งอยู่ ลมก็ยังแห้งอยู่นะครับผม เทิร์นต่อไปถ้าหมู่เฮาเล่นนี่มีโอกาสยิงเลยหลังเด้นี่ เบิ่งจากวิธีกระสุนเมื่อกี้นี่ก็เกือบเลยหลังเนาะ ถ้าลมพัดมาฝั่งซ้ายนะครับเฮาก็จะเล่นง่ายขึ้นเนาะ เบิ่งแล้วก็มีโอกาสอยู่ครับ เพราะว่าลมตานี้แห้งมากเลยครับ มีโอกาสจะเวียงไปทางซ้ายได้อยู่ เบิ่งแล้วตานี้หมู่เฮาบ่น่าจะถูก damage นะครับ ซ้ำมาซ้อมยิงนะครับผม เลยหลังบ่ล่ะนี่ นั่นเด้เป็นตามที่เฮาบอกเลยนะครับ เรื่องปกติครับ <laughs> ผมก็เป็น <laughs> เลยหลังแบบนี้ เทิร์นนี้เฮาก็จะยิงเบาจักหน่อยครับ เดี๋ยวมันจะเลยหลังเนาะ ถ้าเฮายิงเบาผมคิดว่าน่าจะติดคานข้างบนนี่ ประมาณจักนัดสองนัดนี่แหละเนาะ ก็น่าจะถูก damage อยู่ประมาณนัดหนึ่งนี่แหละครับ ถ้าลมยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ เฮาควรบินข้ามไปฝั่งนั้นเนาะ เพราะว่าถ้าเฮายิงเพิ่นไปเรื่อยๆนะครับ มุมเฮาก็จะปิดไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็จะต่ำลงไปเรื่อยๆ ตอนนั้นเพิ่นน่าจะขยับมาชิดฝั่งซ้ายแล้วก็ปั๊มเลือดเพื่อมาเล่นนำเฮาใหม่ได้เรื่อยๆครับ ถ้าเป็นแบบนั้นเกมก็จะยืดเยื้อออกไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าเกมยืดเยื้อออกไปก็บ่ดีปานใดนะครับ อย่าลืมนะครับว่ามันจะมีโบนัส damage สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ damage ตรงนั้นประมาทบ่ได้ครับผม โอ้ เพิ่นยัดเต็มแบบบ่ใส่เกราะเลยครับ เล่น turn เบิ้ลแล้วบ่ใส่เกราะแบบนี้ก็น่าจะเสร็จเฮานะครับผม คือว่าล่ะครับ สองหนึ่งจั่งใดมันก็เสี่ยงอยู่แล้ว เฮาก็ลองเสี่ยงไปเลยครับ ถ้าติดโชคระเบิดนี่ก็ถือว่าเป็นโบนัสสำหรับเฮาเลยครับผม เกมอาจจะพลิกได้เลยเนาะ แต่เพิ่นพลาดนะครับ turn นี้ เพิ่นอาจจะลังเลนะครับ ว่าจะยิงหมู่เฮาหรือเฮาเนาะ ก็เลยตัดสินใจสับสนครับ สุดท้ายก็เลยพลาด ปกติครับ เฮาก็เคยเป็นคือกัน เมื่อกี้เพิ่นเล่น turn เบิ้ลนะครับ เฮาก็จะบินไปครับผม ผมก็จะเลือกบินไปข้างหลังนะครับ ถ้าเฮาบินไปข้างหน้า บางเทื่อหมู่เฮาเฮ็ด damage มาอาจจะถูกเฮาก็ได้เนาะ ผมคิดว่า turn ต่อไปก็น่าจะเป็น turn ของเฮาเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้หมู่เฮาก็ใส่ skill ต้นอ่อนละ อย่าตกลงไปข้างล่างเด้อล่ะ งานเข้าเลยเด้ เปโอเคครับผม turn นี้เฮาก็เลือกเล่นได้แล้วครับว่าเฮาจะขุดหรือว่าเฮาจะยัดเต็มเนาะ แต่ผมอยากลองเบิ่ง damage ขุดเบิ่งครับ ว่าเลือดเพิ่นส่ำนี้เฮาสามารถยิงเพิ่นตายได้บ่เนาะ เทื่อเฮาไปคำนวณในเกมต่อๆไปครับ โอ้ยยิงแฮงโพดปรับองศาขึ้นปรับองศาขึ้น โอ้ยเนาะ ก็เลยบ่เห็น damage ครบเก้าดอกซ้ำ นั่นติดเล่นแบบนี้ ถ้าหมู่เฮายิงบ่ถึกนี่เพิ่นก็จะเล่น turn เบิ้ลคือกันเนาะ ก็เฮาก็บ่ได้ใส่พร้อมเนาะ ผมมีโอกาสตายสูงเลยครับ ถ้าหมู่เฮายิงถืกก็น่าจะจบครับผม เป๊ะ เรียบร้อยครับ เป๊ะ ถูกสัตว์เลี้ยงตอดตายบ่ อุ๊ย บ่ตายครับผม หลอดดำเลย เหลือเท่าใดวะนั่นน่ะ เหลือไว้ส่ำนั้นก็เหลือเป็นนะครับผม ผมว่าเหลือไว้ถ้าฆ่าผมนี่ล่ะ อืม เพิ่นยิงมาวัดระยะไว้แล้ว ช็อตนี้ก็ได้หวาดเสียวอยู่นะครับ ถ้าเพิ่นติดกูรูตีหนักเนาะ ถ้าบ่ติดกูรูตีหนักผมรับไหวแน่นอนครับ มาลุ้นกันครับว่าเราจะได้ไปเฝ้าพระอินทร์บ่ สอง สามบ่ขึ้นกุลุตินะครับแบบนี้เฮารอดเลยหลังพร้อมเนาะ สิบสองแต้มแรกของเฮาก็น่าจะแน่นอนแล้วครับเกมนี้ก็น่าจะเป็นของเฮาแล้วเนาะถ้าหมู่เฮาบ่ติดกุลุตินักตั้งแต่ต้นเกมนะครับเกมนี้ก็น่าจะยืดเยื้อออกไปโดนอยู่เนาะถึงเวลห้าสิบจะ status น้อยก็เฮานะครับถ้าเพิ่นได้ยื้อแล้วก็ปั๊มเลือดเรื่อยๆนี่หมู่เพิ่นก็น่าจะสร้าง damage กับเฮาได้หลายกว่านี้ครับที่สำคัญเลยตานี้เฮาได้เปรียบเรื่อง damage เนาะ damage เฮาหลายกว่าฝั่งตรงข้ามครับผมก็เลยชนะบ่ได้เนาะไปเจอกันเกมต่อไปเลยครับ โอ้ชื่อตัวละครหมู่เฮานี่ของแท้เลยตัวนี้ด่านแบบนี้ทุกคนก็น่าจะมีความคิดเดียวกันนะครับคือต้องขุดเนาะแต่หมู่เฮาได้จุดเกิดดีกว่าหมู่ครับเกิดอยู่สูงกว่าหมู่พร้อม เอ้าใบบัวตัวนี้คนที่จับคู่กับเฮาคลิปที่แล้วนะครับเกมนี้เพิ่นก็เป็นศัตรูเฮาเนาะ ตาม step เฮานะครับเจอด่านแบบนี้ผมก็จะยื้อจนกว่าจะได้ตั้งป้อมเนาะเขาจังจะกล้าเล่นครับผมจะขยับไปข้างหน้าจักหน่อยเนาะเพื่อความปลอดภัยของเฮาครับอย่างน้อยก็มีสองชั้นเพื่อรองรับเฮาอยู่ข้างล่างแต่ถ้าฝั่งตรงข้ามเพิ่นหยิบล็อกเป้าใส่กระเป๋ามานำก็ถือว่าเป็นข่าวซวยเฮาก็แล้วกันครับผมว่าเฮาควรเอา skill ไก่ห้ามขุดมาแล้วล่ะช่วงนี้เจอแต่ด่านแบบนี้ดูเนาะครับ skill ไก่แดงก็มีประโยชน์ตอนที่อยู่ใกล้ศัตรูเนาะครับเฮาก็น่าจะเอามาแทน skill ไก่แดงนี่แหละครับ skill ไก่แดงบางเทื่อก็มีประโยชน์มากเลยเด้อครับบ่แม่นสิ skill กดใส่สามารถเอามาได้แค่สามอันนะครับเบิ่งแล้วเฮาน่าจะเอามาแทนไก่ถือปืนอยู่ตรงกลางนี่ล่ะ เฮาถูกแซ่นะครับหมู่เพิ่นจะบินมาขุดบ่ หมู่เพิ่นบ่บินมาขุดนะครับเฮาออกจากน้ำแข็งเฮาก็น่าจะได้ตั้งป้อมพอดีเนาะอยู่ในน้ำแข็งเฮาก็ได้พลังงาน เอ็ม พี อยู่ครับหมู่เฮาได้ skill ห้ามขุดแล้วครับน่าจะเล่นง่ายละอืมตีหนักพร้อมครับแสดงว่าบ่ธรรมดาครับน่าจะใหญ่แท้เลยล่ะคนนี้ หมู่เฮาจะซวยบ่ล่ะนี่บ่ได้ใส่เกราะพร้อมถึงหมอนี่เพิ่นจะใช้ skill ไก่นะครับเพิ่นก็น่าจะได้เล่นก่อนหมู่เฮาคือเก่าเนาะ ใบบัวยัดหมู่เฮาบ่ บ่ถูกนะครับถือว่าเป็นเรื่องดีครับผม turn ต่อไปเฮาก็น่าจะออกจากน้ำแข็งเนาะโอเคครับฝั่งนั้นพากันใส่ turn เปลืองเบิดเลยผมก็จะยิงธรรมดาเพื่อเรียก turn เบิ้ลเนาะหรือว่าเฮาควรตั้งป้อม turn เมื่อกี้บ่ <laughs> ผมก็ลืมเนาะเฮาจะยัดเลยบ่หรือว่าตั้งป้อมตั้งป้อมดีกว่านะครับปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ เพิ่นยัดเต็มเลยครับบ่ปั๊มเลือดบ่ใส่เกราะเลยยัดใส่ผมบ่ อืมยัดใส่หมู่เฮานะครับถ้ายัดใส่ผมก็ดีอยู่เดะล่ะครับผมก็จะได้ ultimate คือกันเนาะ อืมบ่ตายครับผมถือไก่ตอดเหลือหลอดดำอีกแล้วช่วงนี้เห็นหลอดดำเรื่อยๆเลยครับผม turn ต่อไปถ้าผมยิงใบบัวนะครับไก่น้อยผมก็น่าจะจิกหน้าผากเพิ่นตายเนาะแล้วใบบัวเพิ่นก็ยิงผมพร้อมเนาะได้ ultimate แน่นอนล่ะยัดไปเลยครับถ้าได้กูรุตีนักจักเม็ดนึงนี่ double kill ดินี่จูงมือกันไปเฝ้าพระอินทร์บ่ เปเอาติดกูรู้ตินะครับตายสองเลยบ่นี่ เรียบร้อยครับผมจูงมือกันไปฟอพระอินทร์เลยไปเกมต่อไปเลยครับ เบิ่งจากระดับการทะลุล่วงแล้วเกมนี้ก็น่าจะได้มันอยู่ครับแต่ด่านบ่ค่อยจะมันปานใดนะครับผมน่าจะขุดกันยับอยู่เกมนี้ดีอยู่ครับเฮาได้จุดเกิดดีอยู่เกิดอยู่ข้างบนนะครับผมทุกเทื่อเฮาจะได้ไปเกิดอยู่ข้างล่างนี่แหละผมเข้าใจความรู้สึกคนที่เกิดอยู่ข้างบนแล้วครับตัวล่างนะครับถ้าเฮาข้อไปอีกรอบนึงเพิ่นบ่สามารถคานมาข้างหน้าได้ครับถ้าเพิ่นคานมาข้างหน้าบ่ได้เพิ่นก็บินไปข้างบนบ่ได้เนาะเฮาก็จะยิงตัวล่างนี่ล่ะให้เพิ่นเล่นยากไปเลยถ้าเพิ่นเลือกบินมาฝั่งเฮานะครับถูกลุมขุดแน่นอนแต่ที่สำคัญเทื่อนี้เฮาต้องยิงให้ถือครับ เป๊ะโอเคครับผม เบิ่งจากหลุมแล้วบ่น่าจะคานขึ้นมาได้แล้วครับ โหเพิ่นเลือกที่จะขุดเลยครับ มับมับมับ มับมับมับ มับมับมับอืมเพิ่นคือบ่ปล่อยต่อวะถ้าเพิ่นปล่อยต่อแล้วหมอนี่เพิ่นขุดต่อนี่หมู่เฮาก็เสียวดักวาบอยู่เด้นี่เบิ่งจากมุมแล้วหมู่เฮาก็มีโอกาสตกลงไปตายเนาะ จักเสียวบ่เสียวแล้วเว้ยหมู่เฮาคานมาพี่แล้วครับ อืมเกือบหมู่เฮาเฮ็ดแผนเฮาพังตอนนี้ครับถ้าเพิ่นยิงตกต่อหน้าเมื่อกี้นี่หมอนั่นเพิ่นอาจจะคานออกมาได้เนาะผมก็จะยิงเลยหลังออกไปจักหน่อยครับ หมู่เฮาถูกแซ่นะครับหมู่เฮาก็บอกว่ายิงเลยเนาะแต่ผมคิดว่าผมจะแซ่ตัวล่างไว้ครับผมเทิร์นต่อไปเฮาก็ได้ตั้งป้อมพอดีเนาะก็น่าจะเล่นง่ายกว่านี้แล้วครับต่อไปตัวหลังเพิ่นน่าจะสร้าง damage ใส่ผมเนาะบ่น่าจะบินมาดอกหรือบางเทื่อเพิ่นอาจจะซอยหมู่เพิ่นก็ได้ครับแต่ถ้าเป็นผมผมเลือกจะซอยหมู่ดีกว่าเนาะอย่างน้อยก็ขุดเพื่อให้หมู่มีมุมบินขึ้นไปฝั่งเจ้าของเนาะครับถ้าหมู่เพิ่นอยู่ข้างล่างแบบนั้นจังได้ก็เสียเปรียบแน่นอนครับเพราะว่าตำแหน่งบ่สามารถซอยเหลือกันได้เนาะ ตอนนี้ถือว่าเฮาได้เปรียบมากเลยครับตัวล่างนี่ถ้าหมู่เพิ่นบ่ซอยนะครับผมก็จะแซ่เพิ่นไปเรื่อยๆเลยก็เท่ากับเฮาเล่นสองต่อหนึ่งเลยครับบัดนี้ หมู่เฮาขุดบ่ถ้าขุดนี่เพิ่นเล่นยากเลยเด้นี่อืมเสียดายแทนนะครับเพิ่นอยู่ชิดฝั่งขวาพอดีเนาะถ้าหมู่เฮาขุดเมื่อกี้นี่รับรองได้เลยว่าบินขึ้นมายากครับเพราะว่ามีคือข้างบนพร้อม ไปครับผมตามแผนเฮาเนาะแซ่ตัวล่างไว้ครับสองคนนั้นก็อยู่ติดกันปานปาท่องโกแล้วเนาะแผนที่เพิ่นคานมาหาหมู่เฮาก็ถือว่าเป็นแผนที่ดีเด้ครับก็เป็นการป้องกันบ่ให้ผมเฮ็ด damage กับเพิ่นเนาะหมู่เฮาก็ตั้งป้อมพร้อมจังได๋หมู่เฮา damage ก็น่าจะเข้าหลายกว่านะครับผมเลยคิดว่าบ่คุ้มนะครับที่เฮาจะยิงไปถูกหมู่เฮาพร้อมเนาะ ถ้าเราจะกดบวกสองบวกสองเพื่อขุดก็บ่น่าตายนะครับ เพราะว่ามุมต่ำเกินไปถ้ามุมสูงกว่านี้จักหน่อยก็พอมีลุ้นอยู่ครับกะซั้นเราก็จะกดบวกหนึ่งบวกหนึ่งไปนี่แหละครับ ขอ damage จักหน่อยก็ยังดีเนาะ อืม โอ้ ได้ขี้เพียวอยู่ครับเม็ดหนึ่ง เทิร์นเมื่อกี้หมู่เราบ่ได้กดใส่เกราะนะครับหมู่เรากดเพิ่มเลือด ผมคือมีความรู้สึกว่าหมู่เราจะไปเฝ้าพระอินทร์ก่อนเราเนาะ เอาได้ดูดซับอยู่ครับ โอ้ นี่ก็ได้ดูดซับคือกัน ลูกแก้วคือพากันออกดีแท้วะ เห็นแล้วก็อยากไปซุ่มกาชาเลยนะครับเว้าแล้วก็จักจะมายามใดนะครับ กิจกรรมซุ่มกาชานี่ รอบแรก สองพัน ใบก็ซุ่มเอาตุกๆนะครับ รอบนี้ สองพัน ใบก็อยากให้มีอาวุธทองนะครับ ใส่มานำเนาะ คือสิดีอยู่ ฮู้ที่หมู่เราเจาะลงมานี่เนาะครับ ซ้ำเจาะให้เขายิงเจ้าของเนาะ <laughs> โอ้ โอ้ย ขี้สองเม็ด เจ็บเติบอยู่นะครับนะ เพิ่นก็ใจเด็ดเนาะครับ ยัดใส่หมู่เพิ่นพร้อม แต่ผมก็มองว่าบ่คุ้มนะครับ ยิงหมู่เจ้าของไปนำเนาะ แต่ถ้าหมู่เราเกือบตายแล้วเรายัดเลยนี่ก็คุ้มที่จะเสี่ยงนะครับ สมมุติว่าหมู่เราตาย ถึงสองคนจะเลือดน้อยนะครับ สองรุมหนึ่งจั่งใดก็ได้เปรียบครับ เพราะว่า status ก็บ่ได้เกิ่งกันหลายเนาะ ไปครับ เล่นเกมใหม่กัน ถึงเพิ่นจะใส่โล่เนาะ เราก็ตั้งป้อมแล้วก็กด skill ไก่ล็อกเป้าพร้อม จั่งใด damage ก็แรงคือเก่าครับ ลูกแก้วดูดซับก็ติดไปแล้ว บ่น่ารอดครับ เรียบร้อยครับผม ไปเกมต่อไปเลยครับ สองสามเกมมานี่เราก็จับคู่ได้แต่คนที่ทะลุล่วงหลายนะครับ เทียบกับฝั่งตรงข้ามในแต่ละเกมนะครับ ที่เราชนะมาได้ตอนนี้ก็ญ้อน damage หลายกว่าเนาะ เกมนี้ผมคิดว่าน่าจะยืดเยื้อนะครับ เพราะว่า map มันกว้างเนาะ คนก็สามารถบินเซิร์นไปเซิร์นมาได้เรื่อยๆเลยครับ ตัวหลังไกลโพดนะครับเราก็จะเล่นใกล้ๆเล่นง่ายๆนี่ล่ะ damage ทุก turn มีค่านะครับผม มีผลในอนาคตเบิดเนาะ ถ้าเจอคนที่ status ซ้ำๆกันหรือหลายกว่านิดนึงนะครับ แฮ่งพลาดบ่ได้แล้วครับแต่ละ turn ต้องมี damage ไปส่งถึงหน้าบ้านตลอด บ่ซั้นเสียเปรียบครับ อืม แต่ขนาดใกล้ๆก็ยังบ่ถืกอยู่ครับ ยังดีนะครับที่ได้ damage ไกลจิกอยู่เนาะ เพิ่นก็เลือกเฮ็ดให้หมู่เราเล่นยากนะครับ เพราะว่าหมู่เราก็ตีหนักนะครับเมื่อกี้นี้ ไก่จิกก็พันสองพู้นเนาะ ถ้าถูกขุดแบบนี้แล้วบินบ่แข็งนะครับ รับรองได้เลยว่าเสียเปรียบครับ ถึงจะ damage หลายบ่ได้ตีก็มีค่าส่ำเก่าเนาะ ตัวหลังไก่น้อยเวลห้าสิบเลยนะครับ เบิ่งแล้วก็น่าจะตีหนักอยู่ครับผม เทิร์นแรกเรายิงพลาดนะครับ ผมก็อยากรู้ระยะที่มันชัวร์ๆเนาะ เทิร์นนี้เราก็จะยิงธรรมดาไปก่อนครับผม เทิร์นต่อไปเราก็จั่งจะยัดเต็มเนาะ ตัวหลังเพิ่นอาจจะเล็งเราเนาะ คิดว่าเพิ่นน่าจะยิงถึงเรายากอยู่ครับ ระยะมันไกลเกือบยี่สิบเลย แต่ถ้าเทิร์นต่อไปเพิ่นยิงถึงเรานะครับ เราก็จะใส่เกราะแล้วค่อยจั่งยัดเนาะ ตัวหลังเพิ่นยังบ่รู้ตำแหน่งเฮาที่ชัวร์ๆเนาะ เบิ่งจากวิธีกระสุนเมื่อกี้ก็บ่ได้เล่นมุมสูงพร้อมนะครับ มีโอกาสที่เพิ่นจะยิงบ่ถูกเฮาครับ แต่ถ้าเฮายัดเต็มใน turn นี้ ผมคิดว่า turn ต่อไปเพิ่นอาจจะบินมาขุดเฮานะครับ เฮาก็หวังว่าลมจะบ่เปลี่ยนพัดมาฝั่งซ้ายเนาะ ถ้าลมเปลี่ยนพัดมาฝั่งซ้ายนี่เฮาน่าจะบินขึ้นจากหลุมยากครับผม เพิ่นก็บินมาขุดเฮาอีหลีครับ ตามที่เฮาคิดไว้เนาะ ขุดไปเลยครับผม แต่ขออย่างเดียวครับ ลมห้ามเปลี่ยนเนาะ ชุดแรกชุดสองบ่ติด critical เลยนะครับ เอ้า ชุดสามก็บ่ติดพร้อม ถือว่าดีอยู่ครับ ถ้าติด critical ผมน่าจะเจ็บหลายกว่านี้เนาะ map กว้างๆแบบนี้ขุดตายยากๆแบบนี้นะครับ สัตว์เลี้ยงที่เป็นต้นอ่อนนี่โคตรได้เปรียบเลยครับ ผู้ใดที่กดไปกับหมู่นะครับ แล้วเฮาพลังโจมตีน้อยเนาะครับ หมู่เฮาพลังโจมตีหลายแบบนี้ ต้นอ่อนก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่ดีเด้อครับ ที่จะยื้อไฟเนาะ ยื้อไว้ให้หมู่เฮาสร้าง damage นะครับ แล้วก็ support ได้พร้อม เพิ่มเลือดให้หมู่ได้พร้อม อาวุธที่เหมาะสมนะครับ ก็ควรเป็นอาวุธที่เพิ่มเกราะหลายๆเนาะ ลมบ่เปลี่ยนนะครับ ก็ถือว่าเฮาบินขึ้นง่ายอยู่ครับผม เฮาบินขึ้นไป turn นี้ turn ต่อไปเฮาค่อยจั่งแช่น้ำแข็งครับ เมื่อกี้หมู่เฮาบินผ่านนะครับ เพิ่นจะคลานเข้าไปหลบข้างในบ่ เอ้า เพิ่นบ่คลานเข้าไปหลบข้างในครับ แฮ่งอยู่ตรงนี้เพิ่นแฮ่งจะขุดง่ายเดะนี่ เหมือนคลานออกมาให้เพิ่นขุดเนาะ ไป เฮากลับมาแก้ปัญหาของเฮาก่อนนะครับ แช่เพิ่นก่อนครับผม เทิร์นต่อไปเขาจั่งขุดเพิ่นเนาะ หมู่เฮาก็น่าจะมีวิธีแก้ปัญหาของเพิ่นอยู่ล่ะเนาะ ประมาทบ่ได้เด้ครับนี่ ถ้ามิมๆดีๆก็มีโอกาสตายนะนี่ มับมับมับ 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 อืม ขาดสองเม็ดนะครับ รอบนี้ต้องบินชัวร์ๆนะครับ บ่ซั้นถูกกดดันอีกเด้นี่ อยู่ถึงหลอดไฟนำกันเลยบ่ อืม ก็ถือว่าบ่ค่อยดีปานใดนะครับ ตำแหน่งนั้น มุมแบบนี้ก็ย้านเลยหลังนะครับ แต่ลม หนึ่งจุดห้า ก็น่าจะช่วยเราอยู่ดอกครับ เราก็พยายามเฮ็ดให้ถืกครบทุกดอกเนาะ ถึงเพิ่นจะตกลงไปก็อย่า มับมับมับ มับมับมับ โอ้ย แฮงไปนิดนึงครับผม เสียดายนะครับผม สี่นัดเมื่อกี้นี้บ่ถูก พลาดพลาดพลาด ช็อตนี้ ช็อตหน้าเราพลาดบ่ได้แล้วครับบัดนี้ วิธีกระสุนแบบนี้หมู่เฮาซอยเฮาบ่นี่ เป๊ะของแท้นี่หว่า ผมว่านะเฮาควรกลับไปเล่นตัวหลังครับ จากเลือดเพิ่นน้อยๆนะครับ ตอนนี้เลือดเพิ่นจะเต็มหลอดละ ถ้าเป็นแบบนี้ครึ่งชั่วโมงก็บ่จบครับ จากระยะสายตาผมคิดว่าระยะน่าจะประมาณสิบห้าเนาะ องศาเจ็ดสิบห้าลบลงอีกสองครับ เพราะว่าลม ศูนย์จุดเก้า ถูกบ่ เป๊ะ โอเคครับผม ตัวหลังเพิ่นก็ได้ ultimate แล้วครับ เพิ่นก็เตรียมไม้หน้าสามไว้ถ้าฟาดกลางหลังเฮาแล้วครับ จั่งใดเทิร์นนี้เฮาก็ต้องใส่เกราะเนาะ บ่ซั้นเฮาน่าจะเจ็บเติบครับ ใส่เกราะแล้วก็ต้องใส่เทิร์นเปลืองๆจักหน่อยครับ เพราะว่าถ้าเฮาใส่เกราะซื่อๆแล้วซอยหมู่เฮาเนาะ เฮาก็จะถูกแซ่ เฮาก็จะได้เทิร์นเบิ้ลในน้ำแข็ง เกราะเฮาก็จะเสียไปเลย อย่างน้อยตอนถูกแช่น้ำแข็งก็ขอให้มีเกราะจักหน่อยก็ยังดีเนาะ เทื่อเพิ่นสองจิตสองใจบ่เฮ็ดหยังเฮาครับ ตามจริงเทิร์นนี้เฮาก็บ่ควรยิงตัวหลังนะครับ เฮาน่าจะซอยหมู่เฮาซื่อๆเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้หมู่เฮาได้เทิร์นเบิ้ลในน้ำแข็งครับ ตัวคนชื่อเอ็มนี่ก็น่าจะได้ยิงก่อนหมู่เฮาเนาะ แต่หมู่เฮาเลือดหลายเกราะหลายอยู่ดอกครับ บ่น่าจะเป็นหยังหลายดอกเนาะ อย่างมากสุดก็เล่นยากนะครับ ค่อยจั่งบินขึ้นมาใหม่ครับ เครื่องบินเฮาใช้ได้บ่อั้นดอก <laughs> ก็เป็นเพราะเฮานี่ล่ะเนาะ อยากได้ damage โพด ก็เสียดายนะครับ อีกสองนัดก็จักสิเอาไปไว้ไส ก็เลยปรับองศาไปถูกตัวหลังนำ หมู่เฮาเอาจริงแล้ว อีกนัดหนึ่งผมคือย้านบ่ถูกแท้ล่ะ อืม อืม อู้ สุยดากครับ บ่แม่นขนดากปลิวติดไปนำแล้วบ่นะ บังจำปีครับบัดนี้ เล่นของหนักแล้วครับ เท่าใดน้อนี่ บัม โอ้ บวกกับ damage ไก่ก็เจ็ดพันแล้วครับผมเมื่อกี้นี้ ถ้าหมู่เฮาใส่ skill ไก่แบบนี้สองรอบก็น่าจะบ่ยืดเยื้อนะครับ เอ็มใหญ่เพิ่นก็มุ่งอย่างเดียวเลยครับ แต่ก็ต้องเล่นแบบนี้แล้วเนาะครับ damage บ่สู้อยู่แล้ว ผลลัพธ์ก็ตามภาพเลยครับ หมู่เฮาก็บินเป็นยุงเลยนะครับ เพราะว่าบ่มีมุมเล่น ตัวหลังเพิ่นตั้งป้อมแล้วมี ultimate นำเนาะ อันตรายครับผม เฮาก็จะบินหลบมุมเพิ่นนี่ล่ะ ก็บีบให้เพิ่นเสียป้อมไปนะครับ ถ้าเพิ่นบ่อยากเสียป้อม เพิ่นก็น่าจะบินตามมาครับ ใน turn ต่อไปผมคิดไว้ว่าจะใช้ skill ไก่ปิดเอ็มใหญ่เนาะ เฮาน่าจะได้ยิงก่อนเพิ่นอยู่ครับ เพราะว่าเพิ่นใส่ turn เปลืองขุดหมู่เฮาเนาะ โอเคครับผมเฮาได้ยิงก่อนนะครับ ตามที่เฮาอ่าน turn ไว้เนาะ ใส่ skill ไกลปิดไปเลย ตอนนี้เฮามี damage เพิ่มอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ จั่งใดก็บ่น่ารอดเนาะ มีแต่ดูดซับเท่านั้นล่ะที่จะช่วยเจ้าได้ ไป ติดดูดซับบ่ เป๊ะ เรียบร้อยครับ เข้า late game มากๆแล้วครับ เวลายิงเหลือแค่แปดวินะครับผม ถ้าเกมยังตึงอยู่นี่นี่เฮาเล่นยากแน่นอนเลยนี่ เล่นมุมสูงมาต้องคำนวณนะครับ เวลาแปดวิบางเทื่อก็บ่พอครับผม ต้องได้กดยิงไว้ก่อนนะครับหน่วงเวลา แล้วค่อยจั่งปรับองศาเอาเนาะ บ่อยากคิดภาพตอนหมู่เฮายังถืกขุดอยู่นะครับ เวลาแปดวินี่เฮ็ดหยังได้บ่หลายครับผม คิดที่สิบินขึ้นมานี่ก็เบิดละ อู้ทูลูกแก้วหมอนี่ซื้อร้านใดวะคือติดดีแท้ ทั้งดูดซับทั้ง regen นะครับ เมื่อกี้นี่ก็เพิ่งติดโจมตีต่อเนื่องไปเนาะ ลมเฮาคือเปลี่ยนครับ ถ้าลมบ่เปลี่ยนผมว่าผมจะยัดเต็มไปแล้วเนาะ อืม ใส่ skill ใกล้ไปก่อนก็ได้ครับ เอาชัวร์ไปก่อนเนาะ ค่อยจั่งเบิ่งวิธีกระสุนของการล็อกเป้าอะเนาะ ถ้าล็อกหลายเฮาก็ลดเพิ่มแรงยิงเอาครับผม เบิ่งแล้วเกมนี้เฮาก็บ่น่าจะพลาดนะครับ เพราะว่าหมอนี่เกราะเพิ่นก็เบิดแล้ว น่าจะดิ้นได้บ่หลายแล้วครับ เกมนี้หลักๆเลยเฮาก็ได้เปรียบ damage ครับผม ก็เลยเล่นง่ายเนาะ เกมนี้ถ้า status ส่ำกันนะครับ ผมบอกไว้เลยว่ามี ยี่สิบ นาทีแน่นอนครับ map มันกว้างครับหม้องหลบก็หลายเนาะ ผมคนหนึ่งแหละที่มักไปหลบอยู่ข้างล่าง ไปเล่นตามไหมครับ เอ้าบ่ถืกอีกแล้วครับผม ผมก็เว้าซะมั่นใจเลย เพราะว่าเมื่อกี้นี่เพิ่นยิงมาวัดระยะไว้แล้วเนาะ นึกว่าจะถืกครับผม turn เมื่อกี้นี่ ไปโชคระเบิด เอาหมู่เฮาไปเฝ้าพระอินทร์นำ มาน้ำกันเพิ่นว่า มาน้ำกันบ่ถืกนะครับ โอ้นัดสุดท้ายเพิ่นยังไว้ลายอยู่ครับผม ปรับองศาเนาะ เฮาก็จะลีลาเล่นลิ้นจักหน่อยครับ เมื่อกี้เพิ่นเล่น turn เบิ้ลเนาะ เฮาก็จะเล่น turn เบิ้ลคือกัน ถ้ายิงถืกก็น่าจะตายแล้วนะครับ ถ้าบ่ถืกเฮาก็จะยัด ultimate ใส่ turn ต่อไปเนาะ อืมบ่ถืกอีหลีครับ ไปครับ จบแบบเท่ๆ ยัดเต็มใส่ ultimate ไปเลยครับ จบเกมนี้ผมก็จะพักไว้จักห้านาทีนะครับ แล้วค่อยจะมากดเล่นใหม่เนาะ เพราะว่าผมก็อยากเจอคนที่พลังซ้ำๆกันเนาะ มันค่อยจั่งมันครับผม จะได้เร้าใจจักหน่อย ทุกครั้งที่พักไว้ห้านาทีสิบนาทีแล้วมากดก็เจอคนที่ตึงๆตลอดเนาะ เรียบร้อยครับผมเกมนี้เฮาก็ปิดไปสองตัวเลย ไปเกมต่อไปเลยครับ หลังจากที่เฮาพักไว้ห้านาทีนะครับก็ได้ผลอยู่ดีครับเกินคาดเลยครับบวกสิบห้า สองคนครับผมแสบตาบ่บาดนี้
มันจ้าซะเหลือเกิน
เห็นแต่แสงอาวุธกับขาอ่อนแล้วครับผมเป็นด้านที่ขุดบ่ได้พร้อมดิ้นบ่ได้พร้อมครับขอได้ไหม
ขอร้องไห้ได้ไหม หัวใจ
ขอร้องไห้ได้ไหม <laughs> ขอได้แนวเดียวแล้วครับก็คือขอร้องไห้แล้วครับตอนนี้ ก็ตามสภาพครับผมสมใจอยากเนาะอยากได้ตึงๆบ่จัดให้เลยตึงบ่บัดนี้เพิ่นว่า ผมก็อยากเห็นเกมที่ท็อปเซิร์ฟเขากดเจอกันนะครับว่ามันจะเดือดขนาดใดเนาะ ถ้าท็อปเซิร์ฟผ่านมาเห็นคลิปนี้นะครับตอนซ้อมทีมนะครับก็ขอให้ผมได้เข้าไปเบิ่งจากเกมสองเกมก็ยังดีนะครับผมว่าการแข่งขันกับการเล่นลีกคัพนี่จะคนละอย่างกันเนาะเทคนิคต่างๆนี่น่าจะแตกต่างกันไปเลย ไปครับเฮาลองโถมตัวหลังเบิ่งว่าสองรุมหนึ่งนี่จะเอาเพิ่นลงบ่เนาะตัวหลังแต่ผมว่าเลือดบ่น่าจะเกินครึ่งนะครับเพราะว่าเบิ่ง damage จากหมู่เฮาที่ยิงไปรอบแรกนะครับแทบบ่เข้าเลยครับผม turn นี้ผมก็กดบวกหนึ่งแล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะผมบ่กล้าใส่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกรอบนึงบ่มั่นใจเนาะครับว่าจะได้ยิง turn ต่อไปบ่แต่ในความคิดผมนะผมคิดว่าน่าจะได้เล่นอีกเพราะว่าฝั่งนั้นเพิ่นใส่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณตั้ง สามสี่ รอบเนาะ จังหวะนี้โชคระเบิดต้องมาแล้วล่ะถึงจะติดโชคระเบิดนะครับเกมก็บ่เปลี่ยนเลยครับผม จังใดก็เหลือพ่อพญาตัวหน้าคือเก่าเบิ่งแล้ว status น่าจะหนักกว่าตัวหลังอีกเนาะครับ วี ไอ พี ระดับสิบสี่พุ่น จากที่หมู่เฮา ultimate ใส่เมื่อกี้ก็คือคำตอบครับผมเลือดบ่เกินครึ่งเลยครับเฮายิงไปก็พอส่ำนั้นเนาะดีบ่ดีเพิ่นใส่ป๋องเลือดแล้วก็ฮิวก็เต็มหลอดคือเก่าครับนี่แหละครับผมความต่างของ status โหเพิ่นใส่กอแล้วก็ฮิวครับผมถือว่าเพิ่นให้เกียรติเฮาได้นี่แต่เบิ่งในอีกมุมนึงนะครับเขาเอิ้นว่าเลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับ <laughs> เอ้าเดี๋ยวนะเสียงเกมเฮาคือหายครับเพิ่งสังเกตได้นี่ไปลงกดอีหยังน้อบาดนี่มิดจัดเลยจบเกมนี้ต้องได้ไปเช็คเบิ่งแล้วล่ะครับเสียงเป็นหยังคือหายแต่เบิ่งแล้วก็น่าจะจบแล้วล่ะครับนี่ ไป ปีกูรู้ตีนักพร้อมปีเท่าไรแล้วเนี่ย ปี ปี เจ็ดพันสี่ครับโอ้ย เหลือ สองพันแปด เล่นเกมบ่มีเสียงคือจังกินข้าวในดอกเนาะครับตอนเพิ่น ultimate มาดูแบบบ่แห้งเลยดูเก็บเสียงจังได๋บ่รู้ <laughs> ขออภัยนำเด้อครับผมบ่รู้ว่าไปกดถูกตัวใดบ่นี่ ก่อนเฮาจะไปเฝ้าพระอินทร์นะครับผมก็จะกวนตีนเพิ่นจักหน่อยเนาะ
กวนตีนขมับแม่ง
ผมก็จะปรับองศาไปถูกตัวหลังนำครับ หยอกนิดๆหน่อยๆก่อนจากลาครับชาติหน้าถ้าบ่จำเป็นก็บ่ต้องมาเจอกันอีกเนาะถ้าจับคู่ได้อยู่ทีมเดียวกันก็ยินดีครับผมมับโอ้ก็เข้าอยู่ตั้งว่า พันเจ็ดร้อย พุ่นเนาะเลือดเพิ่น สามหมื่น น่ะเว้าปลอบใจเจ้าของครับ <laughs> เรียบร้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่รอบ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ เอ้าบ่ตายครับผม เหลือไว้เจ็ดร้อยสามสิบสาม โอ้เว้าปิดคลิปแล้วนะเมื่อกี้นี้ เพิ่นยังให้โอกาสเฮาได้กวนตีนเพิ่นต่อเนื่องเนาะ เฮาก็จะกวนตีนต่อเนื่องไปเลยครับ เล่นปรับองศาอีกรอบนึงครับผม ถึงหมู่เฮาจะไปเฝ้าพระอินทร์แล้วนะครับ แต่หมู่เฮายังบ่ยอมแพ้เด้ครับ ใจยังสู้อยู่เนาะ ยอมใจเพิ่นอยู่ครับ เพิ่นก็ยังบินเก็บวิญญาณอยู่เรื่อยๆอยู่ ถ้าเป็นผมนี่กดเบิ่ง status ฝั่งตรงข้ามเสยพู้นแหล้ว เบิ่งแล้ว turn นี้ก็บ่น่าจะพลาดเนาะ เฮาควรเว้าปิดคลิปอีกบ่ฮึ ต้องเว้านะครับ บ่ซั้นคลิปเฮาจบบ่สวยเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าเพิ่นยิงบ่ถูกอีกเฮาคงสิได้เว้าจบคลิปอีกรอบนึงเนาะครับ <coughs> โอ้ เสียงเบิดพอดี